ครับผม สวัสดีครับ มื้อนี้พ้อกันอีกแล้วเนาะครับเนาะ กับช่องมานาลี ชาแนล มื้อนี้มานาลี ชาแนล พามาตกปลาช่อนเนาะครับเนาะ ก็จะเป็นหมายคลองน้ำธรรมชาติคือเก่านะครับเนาะ ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงกว่าแล้วนะครับเนาะ 5 โมงครึ่งนะครับผม สำหรับสภาพหมายตอนนี้ก็น้ำก็ยังไหลอยู่ครับผม น้ำบ่ทันได้เบิดครับผม สำหรับมื้อนี้ออกมาตกปลาก็เหยื่อที่ใช้ก็เป็นกบตุ่มสีเขียวคือเก่านะครับเนาะ นี่ครับผม กบตุ่มสีเขียวครับผม สีปลามักครับผม สีเขียว สีธรรมชาติครับผม สำหรับรอกที่ใช้มื้อนี้ก็เป็นรอกของไดว่าเนาะครับเนาะ ไดว่าทาทูล่าครับผม รอบ 8.1 ครับ SVTW ว่าซั่นครับผม สำหรับสาย PE เป็นสาย PE เบอร์ 2 นะครับเนาะ แต่ว่าคันนี้เป็นของอัลฟาแท็กเกิลเนาะครับเนาะ อัลฟาแท็กเกิลครับผม คันนี้ใช้มาโดนนะครับผม ใช้มาน่าจะได้ 10 ปีแล้วครับผม แต่ยังคุณภาพก็ยังใช้โอเคครับผม บ่หักครับผม ถือว่าทนทานครับผม รอบเวท 76 นะครับเนาะ สายหวานครับผม ดึงปลาช่อนนี่คือว่าสุดยอดครับผม มันครับ บ่ต้องย้านหักครับ วัดอย่างเดียว สุดยอด ไปครับผม มื้อนี้เข้าหมายกันครับ แล้วใดก็มาติดตามรับชมผลงานนำกันนะครับเนาะ ว่ามื้อนี้สิหมานบ่หมานครับผม ไปครับ ครับผม สำหรับมื้อนี้เดี๋ยวจะลองเข้ามาทางป่ากล้วยทางนี้ลองมาก่อนนะครับนะ ทางป่าหญ้าทางนี้ครับผม อย่างใดมารอรับชมผลงานนำกันนะครับเนาะ ว่ามื้อนี้สิหมานบ่หมานครับผม ไปครับ เดี๋ยวค่อยๆย่องเข้าไปนะครับเนาะ อุ้ย ไปแล้วครับ หลุด อุ้ย โอ้ ตกไงครับผม โอ้ย หลุด กระโดดน้ำหนีเลยครับผม โอ้ย ตาย เสียดายครับผม น่าเสียดายครับผม กัดสองทีครับ ตัวหนึ่งหลุดออก ตัวหนึ่งนำมาซ้ำครับผม สุดยอดครับผม เอาใหม่นะครับนะ โอ้ย อยู่แล้วครับผม ปลาช่อนแต้มแรกมาแล้วครับผม ไซส์ก็สิประมาณ 3-4 ขีดได้ครับผม มาแล้วแต้มแรกของเราวันนี้ ลดคันแป๊บเดียวครับผม สุดยอดครับผม ปลาช่อนแต้มแรกของเรา สุดยอดนะครับเนาะ อย่าดิ้นลูก เบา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  นี่ครับผม ปลาช่อนแต้มแรกของเราวันนี้นะครับผม ไซส์ประมาณ 3-4 ขีดครับผม สุดยอด เดี๋ยวผมปลดปลาก่อนนะครับนะ โอ้ ติดลิ้นพอดีแล้วครับผม โอ้ หลุด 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 นี่ครับ ตัวปลา ไม่ได้ใส่กิปเปอร์ครับผม ตัวปลา ครับ ปลาช่อนนะ มันสิมีตัวครับ อยู่แล้วครับผม โอ้ย หลุด โอ้ย ลากเบ็ดเลยครับผม โอ้ย ยางแฮงเลยครับผม โอ้ย สภาพเป็นไงครับผม โอ้โห ดึงกระชากไปเลยครับผม บ่ตั้งหลัก บ่ได้ปล่อยสายเลยครับผม สุดยอดครับผม รอเบิ่งตอนไปแล้วครับนะ ผม หลังจากที่เจอสัตว์ประหลาดลากเบ็ดไปเมื่อกี้นะครับเนาะ เดี๋ยวมาลองใหม่ครับผม ยังสิกัดบ่ครับ โอ้ ลากยางแฮงเลยครับผม โอ้ย ใบพัดหลุดนะครับผม ใบพัดผมหลุดครับผม ไปลาดเลยครับผม โอ้ ตัวกิฟตัวนี้มันคายครับผม นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเหยื่อเบิดนะครับเนาะ นะครับผม ปลาเขาครับผม กำลังงาม กำลังงามครับผม งามนะ เดี๋ยวลองเบิ่งใหม่ก่อนนะครับเนาะ ครับผม ตอนนี้ลองเปลี่ยนเหยื่อ เป็นกระต่ายป่านะครับ เหยื่อตัวใหญ่เนี่ยครับผม เดี๋ยวมาลองหาตัวมันก่อนนะครับเนาะ ว่าสิได้ตัวบ่ได้ตัวครับผม สภาพหมายก็คือยังนี่แหละครับผม เห็นอยู่นี่แหละ น้ำอยากหลายเนี่ย แต่ว่าก็ถือว่าโอเคครับ โอ้ย ตีขึ้นทั้งนั้น ดวงอาทิตย์ตกดินแล้วครับผม ตอนนี้เริ่มมืดแล้วครับ โอ้ย อยู่แล้วครับผม มาแล้วครับผม โอ้ย หลุด หลุดครับผม โอ้ย อยู่แล้วครับผม โอ้ย สุดยอด เดี๋ยวนะครับ ปลาไหลครับผม นี่ครับ โอ้ ปลาแล่นนะครับ โอ้ แล่นมาพี้ครับผม ปลาช่อนก็สิประมาณ 3-4 ขีดส่ำกันครับผม ผมยกแนวนะครับ โอ้ มาแล้วครับ แต้มที่ 2 ของวัน นี่ครับผม ตัวปลา สุดยอดครับผม ปลาช่อนแต้มที่ 2 ของวันวันนี้ สุดยอดครับ อันนี้เป็นกระต่ายป่านะครับนะ กระต่ายป่าสีแดงครับผม นะครับผม ใส่ปลา สุดยอดครับ ใส่ปลาช่อนใส่สวยๆ นะครับผม โอ้ย ก็มืดนะครับ นะครับนะ ใส่ปลา สุดยอดครับ เดี๋ยวผมเก็บปลาก่อนนะครับนะ ครับผม ได้มาสองแต้มแล้วครับเนาะ ติดตามผลงานต่อครับผม อยู่แล้วครับผมมาแล้ว แต้มที่3ของวันครับผมโอ้ยตัวนี้น่าจะมีไซครับผม ตัวนี้น่าจะมีไซครับผม นี่ครับผมแต้มที่3ของวันมาแล้ว ตัวนี้น่าจะมีไซครับผม โอ้สวยอยู่ครับผมไซ ปลางามอยู่ครับผม โอ้เดี๋ยวนะครับยกลอยโอ้ยน่าจะมีไซโลครับผม นี่ครับผมน่าจะมีไซโล สุดยอดครับผมดำคำไม่อย่างมาเลยครับโอ้ยนี่ครับ นี่ครับผม ปลาช่อนตัวที่3ของเราวันนี้ ดำคำไม่อย่างอีกแล้วครับผมโอ้ยเหมือนเนี่ยจังหน่อยนะครับนะ นี่ครับผมลองเปิดไฟจะเบิดแล้วครับนะ ครับผมนี่ครับตัวปลา แต้มที่3ของเราวันนี้สุดยอดครับผมเดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักให้เบิ้งนะครับนะเดี๋ยวผมปลดปลาให้เบิ้งกันครับ ครับผมเต็มคอเลยครับผม เต็มคอกระต่ายป่าครับผมไซส์สวยๆเดี๋ยวผมจะชั่งน้ำหนักให้เบิ้งพร้อมนะครับนะ นี่ครับ ไซส์สวยๆ ตัวนี้น่าจะมีไซโลอยู่ครับผม นะครับ เดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักเบิ้งแล้วครับนะตาชั่งเขาก็ เตรียมมาเรียบร้อยครับผมนี่ครับ ตาชั่งของเรา นี่ครับผม มาชั่งน้ำหนักกันครับ ตัวนี้น่าจะมีไซโลครับผม นะครับนะ ชุบ ชุบ ตัวนี้ก็จะอยู่ประมาณ โล3โล4ครับผม 1.355 ครับผม สุดยอดครับไส้ปลาอย่างสวยเลยครับ ไปกลับบ้านนะครับผมไปครับเก็บของกันครับ ครับผมสำหรับผลประกอบการวันนี้นะครับเนาะก็ได้ปลาช่อน3ตัวครับผม ปลาช่อนรุ่นไส้ 3-4 ขีด2ตัวครับไส้โล3โล4อีกตัวหนึ่งครับผม สำหรับเหยื่อที่ได้เมื่อนี้ก็ได้มาจากกบตุ่มตัวหนึ่งนะครับเนาะแล้วก็เป็นเหยื่อกระต่ายปลา น้ำไม้อีก2ตัวครับผม นะครับผม สำหรับรอกที่ใส่เมื่อนี้ของผมใส่เป็นไดว่าทัทุราเนาะครับเนาะ สำหรับคันนี้เป็นของอัลฟา แท็กเกิลครับผม สำหรับสาย PE เป็นสาย PE เบอร์2ครับผม ครับผม สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมนะครับเนาะจังใดก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมานาลี ชาแนลนะครับเนาะ จะได้เห็นคลิปดีต่อไปครับผมสำหรับวันนี้มานาลี ชาแนลขอลาไปก่อนนะครับเนาะมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ